ก็ไหว้แม่ย่าตะเคียนนะครับ จุดที่ 7 ไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทอง ครับจากณ สระบุรีนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยชายจะจุดธูป16 ดอกนะครับ ไหว้เสร็จก็เอามือนะครับไปแตะ
สาธุ สาธุ สาธุ
เชิญสักการะบูชาบวงสรวงขอพรจากองค์พ่อปู่ศรีสุทโธ และองค์แม่ย่าศรีปทุมหลวงพ่อพระอาจารย์สมโชคคัมภีรธัมโม นำศรัทธาจากคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เนรมิตจำหลักจำแลงองค์พญานาคราช
นะครับจอตะเคียนใหญ่ จุดที่7นะครับแม่ตะเคียนสามพี่น้อง แล้วก็จุดที่8นะครับเป็นพระ นะครับ หรือว่าจะร่วมสร้างห้องน้ำนะครับ อันนี้แล้วแต่เราได้เลย
นะอ่ะโอเคเนาะวันนี้สายแล้วนะก็นะวันนี้หลวงพี่คิดนะท่านก็เทศสองภาษา นะคือเทศไทยปนเขมร นะบางทีโยมก็ฟังก็มันสับสนเพี้ยนๆนะแม้แต่ชื่อโยมยังจำไม่ได้เลยเห็นไหม นี่แหละทะลีโยมก็จำได้ใช่ไหม ถ้าพูดเพี้ยนไปออกเขมรด้วยมันก็เพี้ยนไปใหญ่
ได้ยังพลอย เอาให้เห็นเลยเนี่ย ร้อนป่ะพลอย
ฮะ อาตมาทำใจอยู่เป็นอาทิตย์อ่ะ แกไม่อยากโชว์ ไม่ใช่ทางของแก แกจะกฐินนู่นแหละถึงจะเทศอีกทีนึงให้ลูกน้องได้เงินใช้ช่วงเข้าพรรษา นะไม่อยากแย่ง นะไปฉันไม่เห็น อยู่รถ พลอยทำมาหมดแล้ว เจดดูที่พี่เขากลับหรือยังเจด ถ้าอยู่ให้มาทานข้าวก่อน
โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์สมโชค คัมภีรธัมโม พร้อมด้วยคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์
นะครับ มาเที่ยวนะครับ มาทำบุญนะครับ แวะมาพักผ่อน นะครับ อย่างคำชะโนดอีสานใต้ นะครับ ตรงโต๊ะตรงนี้ได้เลย นะครับ เดี๋ยวนะครับ ถ้ายังไม่เขียนผ้าแดงนะครับเนี่ยกินลูกชิ้นก่อนได้ก็กลางวันแล้วนะครับเผื่อหิวข้าวนะครับเนี่ยเขียนไปกินไปก็ได้นะครับ
รวมจะเป็นลายดอกลำดวนนะฮะซึ่ง นะครับ อันนี้คือ ต้นลำดวนก็คืออยู่ตรงนี้เลย
นะครับลูกชิ้นสวัสดีครับ อันนี้ขึ้นไหว้พระข้างบนแล้วเนาะ
นี่ครับนี่คือต้นลำดวนนี่ก็ต้นลำดวนนะครับต้นลำดวนทั้งหมดเลย
นะครับเอาดอกไม้บายสีกันได้เลย จี้จ๋านะครับ
อันนี้ก็จะเป็นดอกที่ต่างว่าเหมือนกับเป็นลายพระนุ่งพระสิ้นของท่านนะครับ
ดอกไม้จะหมดแล้วนะครับครับเห็นต้นกระบอกนะครับฝั่งนู้น เลยนะครับ นะครับ แล้วก็
อุดมพนารามเราเนี่ยชื่อเดิมจริงๆก็คือชื่อว่าวัดบ้านลุมพุก นะครับสร้างมาคาดว่าน่าจะก่อนปี 2500 นะครับแต่ก็ ยังไม่ค่อยเจริญนะครับก็ผ่านมาก็มีเจ้าอาวาสมีหัวหน้าที่พักมาดูแลก็หลายหลายรูปนะครับแต่เอารุ่นอาตมาคือมาเมื่อปี 2534 นะครับมาตอนนั้นมาบุกเบิกก็วัดยังไม่มีอะไรเลยนะครับก็โดยที่มาของชื่อนะครับลุมพุกเนี่ยมาจากถ้าเป็นภาษาเขมรเนี่ยมันจะเขียนว่าอ่านว่าลุมปะกะ นะครับลุมปะกะเนี่ยแปลว่าชุมเสือหรือชุมโจร นะครับอาจจะเป็นด้วยภูมิประเทศในสมัยนั้นนะครับที่เป็นป่าเขารกชัดทางด้านนะครับแถวๆนี้หลังอาตมาเนี่ยองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเนี่ยจริงๆอาตมาเริ่มต้นแรกๆเนี่ยคือไม่ได้มีเจตนาจะสร้างพญานาค
ครับขึ้นด้านบนก่อนเลยนะครับ บนศาลาก่อนนะครับจุดแรก
ครับจะสร้างแค่น้ำตกแล้วก็ปรับภูมิทัศน์หน้าศาลาเฉยๆแต่อันนี้ว่าพอด
ขึ้นไปกราบพระประธานก่อน บนศาลา ด้านบนเลยนะครับ
ี
ตอนนี้ขันห้าผ้าไหมบูชาตามศรัทธา
สร้างน้ำตกไปได้ประมาณสัก 2 เดือน ก็อยู่ๆก็นิมิตเห็นถึงหลายครั้งนะเป็นครั้งที่ 2 ที่3 แล้วที่นิมิตเห็นพญานาคองค์นี้
2 บาทก็บูชาได้นะครับ ไม่บูชาก็ขึ้นไปกราบได้นะครับ ไม่บังคับนะครับ
นะครับแล้ว
เพื่อความสบายใจของท่านนะครับการมาเที่ยวคำชะโนดอีสานใต้นะครับ
ท่านจะมากัน 2องค์ แล้วก็จะเลื้อยเกี้ยวพันกัน นะครับ
ไม่บังคับ
ก็ลำตัวยาวประมาณสัก
อยู่ที่ความพอใจสบายใจ
30-40เมตรเราก็เลยเอา
อยู่ที่ความพอใจสบายใจท่านนะครับ
ทำไมถึงมาให้เราเห็นอีกเนาะอยากจะให้เราสร้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยรุ่งขึ้นมาอาตมาก็เลยมาจุดธูป108ดอกตรงด้านหน้าเนี้ยนะครับว่าถ้าสมมุติว่า
บูชา ขึ้นไปกราบพระประธานก่อนครับ
ท่านต้องการให้อาตมาสร้างกายหยาบของท่านเนี่ย
บูชาตามศรัทธานะบาท 2บาทก็บูชาได้นะครับ
ยังไงก็ขอให้มาบอกด้วยนะว่าจะให้สร้างองค์ไหนเพราะว่ามันมี4ตระกูล5ตระกูลคืออาตมาสร้างไม่หวัดไม่ไหวหรอก8องค์10องค์เนี่ยขอแค่พระเอกนางเอก2องค์ก็พออันนี้ก็อยู่ๆก็เลยมันความรู้สึกมันขนลุกแล้วก็แวบขึ้นมาเลยว่าเป็นปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับแล้วก็คำว่าคำชะโนดอีสานใต้เนี่ยมันก็ผุดขึ้นมาณตอนนั้นเลย